ยืนมานี่เลยโอเคเด็กๆช่ชื่อเทรนนอันนี้ก็จะเป็นระดับอนุบานว่อนุบาลไม่เนอซารีไม่นี่เนอซารีจะเป็นการบอน ของในการโอเคกลุ่มแรก10คน,นก่อน Representative from นาาทางหนนะ้าทางหน,น้าไปหาผู้บา่าวเพื่อนเดิกับลิสิตที่มาจากมอจาร์ล้วกา ในเิรษฐกิจในเศรษฐกิจกาาเอาารานี่าาเอาเราน่ไปเรียนไทยเรื่องภาษาลาวบ้าโอเคไปน้องๆฮันนาฮันนามาหากล้องก่อน ให้คนละหนึ่งถุงเด้อให้สองว่ได้เพราะว่ามันยังเหลือน้ำนอกอยู่ข้างล่างอีกเดี๋ยวพันสิเครียดบ่ได้ได้บันไห้แล้วรันยางเมื่อบ่ได้เด้อยางยางยางลงมามันบ่เครียดมันบ่อพูดซึบจังไรมากเมื่อเนี่ยดีใจดีใจเลยเขียนบ่ได้แล้วฮะ ลองทองกอไก่ก็ทอเพื่อนได้ลเกอไก่เขาไข่เขาควายเขาคยมีเขาควายได้นะเสือสัตว์เงาลิเงาดิบเสือแล้วเสือแล้วว่าทองได้ต้องทององมันได้เด้่องเอามาอีกเอามาอีก ถวเตอแถวาน้จอรับเสลคับไม่ใช่ไยเกเจอกันได้บ่เจอกันได้ตตไต่ต่อมาเลยต่อมาเลย ส่วนนักเรียนมอปลายเราต้องน้อยใจเนะาะเพราะมีคลองควไัไว้กิจกรรมส่วนผู้ใหญ่อันนี้ให้น้องๆนักเรียนเออนอักเรียนปถมกนแล้วเฮาจ,จัดกิจกรรมอีกข้างหนึ่งพอใส่ไมบริสคืน เป็นเจ้าฮักเนี่ยเอาไปไปมึงใจได้เนี่ยยังบ่ได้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 ยังผ่านบ่ได้เอไว้ไให้ครบเลยเอา้ให้ครบเลยยืนข้างหน้าเลยครบแล้ว สาธุแดสาธุเ,ธเออเปลี่ยนตาักเลยโอเคอยังยังถ้าภาษาลาวบอกว่าขอบใจถ้าภาษาไทยบอกว่าขอบคุณครับหรือขอบคุณค่ะถ้าภาษาเวียดบอกว่ากำเอินถ้าภาษาพมา่าบอกว่าเจสุเตนบาแดภาษากัมพูชานะครับอา่อาอรุณอรุณจาอา่าใช่ไหมใช่ไหมกัมพูชีอะ รอคุณสบายดีสวนสเตยภาษาแคนเบเดียสวนภาษาเวียดนามสินเจา้สจาวสวนภาษาพมา่ามิงกะละบามิงกะลาบาภาษาลาวสบายดีภาษาไทยสวัสดีค่ะสวัสดีครับสบายด,ด,ดีท่านต้นเข้ามาครับท่านต้นเนี่ยเหลือเหลือหนึ่งรูกนะเหลือหนึ่งโอเคเหลือปอให้ให้เดียวหน่อยบอกคุณ เนะาเรียกข้ามัอีกตอนแถว อาจารย์มัธยมโได้เอานักเรียนมัธยมเขาขึ้นไปรอไว้ที่ห้องอแนะนํานักเรียนมัทนายมโนม .5 ม .6 ม .7 ขึ้นไปนั่งท่าที่ห้องเลยจะได้เห็ุกิจกรรมไปเบอร์นี้แหละเนาะเบอร์จำเป็นต้องมาห้าม .6 ม .7 ยู่ในนี้ไปแยกกันให้มันได้ซี่ห้องนะลูกๆเด้อไปแยกกันให้ได้ซี่ห้องไปยุ่งเหตุยู่นี่ก็ได้เฮ็หตุนี่ก็ได้เอาบ่ไปบ่ไปเด้อนักเรียนบ่ไปว่าซั่น พอาตั้งลงมาหมดแล้วครท่านเดี๋ยวเห็ดยุุ่่มนี้เลยเดี๋ยวเาแบ่งกลุ่มเป็นโซนเป็นโซนเนอามิไดาจับกลุ่มกันเ้ยจับกลุ่มกันกน,นับหนึ่งีจากหน่อยเฮ็ดกิจกรรมนับเลขก่อนหนึงน่งหนึง่งสี่ ปะผมหมดแค่นี้ครับผมพชัย primary okay. school โอเค it's time for our volunteer s t u d e n t to create our activity to our high school students มาเลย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 มาเาลยาเายมลยมหน่อยยมย e a เเ เ <Yeah. S 2> อาหมดแค่นี้ครับประถมหมดแค่นี้อ้มามัธยมมนเนี่เป็นถึงของกิจกรรมของมัธยมส่วนคณะคณาจารย์คณะบริหารอยากชมก็ได้แต่ว่าเอาคณาจารย์นั่งก่อนก็ได้คณคณาจารย์เจ้าหน้าที่ผู้บริหารอาเรียนเชิญอาไปสนทนากับพอออยู่ที่ตรงออฟฟิศของพออแล้วก็เดินชมเที่ยวชมโรงแรมได้ส่วนนิสิตจิตอาสา มาทำกิจกรรมแบ่งกลุ่มออกเป็นสี่กลุ่มครับผมไม่ไม่เหลือครับจะทำกิจกรรมจะทำกิจกรรมต่คอครับมัธยมมามมแบ่งกลุ่มคณาจารย์เรียนเชิญไปที่ออฟฟิศครูไปพูดคุยไปเยี่ยมชมโรงเรียนได้เลยครับครับผมคณาจารย์เจ้าหน้าที่ส่วนนี้สิบเรียเนเชิญทางนี้เลยครับผม s t Student please i n the เด the group อาวันนี้นักเรียนเานั่งเป็นแถวนักเรียนมัธยมนั่งเป็นแถวยับเข้ามายับเข้ามาให้เต็มเต็มอ่าประถมให้พักพ่อนเลยก็ได้ไม่เอาง,งาประถมให้พักพ่อนเลยไปออ,ออฟฟิศครูข้างหลังครับตรงแถวอาหารครับไปไปพูดคุยกัตรงนั้นเยี่ยมโซนได้วันนี้จะมาถ่ายรูปก็อัพทูครับยอ่านักเรียนก็ธะยงยับขึ้นมาลูกนั่งเป็นแถวงามเดี๋ยวจะให้กิจกรรมแบ่งกลุ่มนับตัวเลขแบ่งตัวเลขหนึ่งหกสี่ ให้ผู้ทำงานสามารถไปเชื่ึ้ง YouTube หรือว่าโทรทัศน์ได้ซ่อง M C U เพื่อจะเอาลง YouTube บมอนเนาะโอเคที่มาลวก็โควิตาแล้วกันักเยีงยจงขึ้นมานั่งขึ้นมามัทยงมาัฒนมัะยไมสวัน์เรดีสกุลพี่สตรีิยามอาจาร์่น่นด้เลเอารอดเอารอดนั่งเป็นแถวนั่งเป็นแถว เดี๋ยวจะให้นับเล่นับเลขแบ่งกลุ่มทางครูอาจารย์ห้องเรียนเขาได้นำพาเจ้าหน้าที่เพื่อแนแย่งเพื่อสชมห้งเรียนเด้อไปประมุไปมัดมันโยงแบบใดสำนักนักเรียนประมุกพักพรได้เลยเดินไปยัดไปให้ยพวกก็ไ,ได้บุญมีบอกแต่ห้ลูกข้างหลังนะันกเรียนไปเดินโรงเรียนก็ไ,ได้แต่ว่านี่เสียตังโยนะพอเรานักเรียนจะเจนอ่ะพวกบัวพวกบัวนั่ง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 เป็นแถวมามา แต่ละคนจะได้เป็นเมนเทอร์จะเป็นเป็นในเลี้ยงแต่ละกลุ่มเนอมาเลยกุ๊มันนีพันเจเกนเตียววิ้งเซอต่อไปลูกหลานนักเรียนเาฟังเซอเเฟสีฟนจะมีคนเซอเนอะมีออนเปสซีฟอินเปสซีฟนะเปีแฮปปี้ฟอร์กิฟเยโอ e e i อ a p s e Ah, oh, you need that so fast. Um now we can say Spikey. So we have a lot of Thank you so much. Okay. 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 okay, this is time to do the most enjoyable activities. Okay, please introduce yourself so Okay, you know, firstly okay. let me introduce myself. My name is I mm -hmm. Min Cho. You can call me like Cho. and i learning am ah ah l e a r n i n g at m a h a t l o n g l o g k o r n r a j a c h a i t t a y a l a i university as a b a student in the ferretti c h u m a n i t y ก็คบชื่อของขอชื่อของล่าแมนชื่ออีมินแตโซมาจากประเทศเวียดนามและตอนนี้กักยันปียนอ่งสาขา,าภาษาอังกฤษนานาชาติอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย <c oughs> จากประเทศเมียนมา okay introduce yourself to all there to know you สวัสดีน้องๆทุกคนเอื้อวาบุนาเด้อมาจาก แข้งจับประสาทตอนนี้เเฮียนอยู่ประเทศไทยนะเฮียนปีสองคณะมนุษยศาสตร์อันนี้คือว่าเราแปลก็ได้เนาะแปลบ่กก็แปลเราะสบายดีเลยนิสิวะนางสาววรรณพจเนาะมาจากแฝงจับประสาทคือการอยู่เมืองปักซองเนาะปักซองอ่าเออการเฮียนอยู่ประเทศไทยคือการเฮียนอยู่ปีสามคณะมนุษยศาสตร์คือกันเนาะด้วย

ตั <mile> ้กัเป็นเจ้าหน้าที่คชัสบดีคุณบอลด็กอลกตเอ่ามเฮมิสโยธินทองตามอพีเจออโซอ่าอังกฤษสตเดนอ่าเป็นคนไทยซื่อยชิมทองตามชิเจเป็นคนไทยอันี้เป็นนัาเดินเรือวาภเษาไสารได้เยิ่าเี่ยภาษาสาังกภาษาีสาครับผมสบายดี <laughs> um, uh, my name is Miss Yumadikin an, and or you can call me ยงพียง I'm study at the MCU 10 year a c u l t y of Humanity English program uh, I can speak a little bit Thai so or you can น่ารักน่ารักมากโอเคแต่เนี่อเป็นอ่าพียูมัิคินมาจากประเทศเรียนอเอาไปประเทศเรียนมาก ตอนนี้ปราปีสามสาขาภาษาอังกฤษนานาชาติเราะอันเดค นี้จะเป็นนางเอิรเลเออร์ทิวหัวนี่เอิร์ลเออร์มาไกลจูมาจากประเทศกัมพูชาเนาะบัญญาไอบีเอสสีก็คือพูดนานาชาติจากมหาวิทยาลัยมหิดลเมืงอร่อนนะฮะเนาะสบายดีเลยเื้อครีมเลยมาจากแขวงขมวดตอนนี้กะเฮียนอยู่ปีหนึ่งคณะมนุษยศาสตร์กันโอเคอันนี้ก็ต้องแปลโอเคอันนี้สเปเชียลคือพิเศษคนนี้เนาะ โอเคไปสวัสดีเอ้ยมีสุวรรณตุตาเดอร์อ่าแต่กัอายุนานจะโบรานจัดน้องๆหมายดอกพบเออร์สิบแปดปีวันนี้เอ้ยเรียนอยู่ไทยอาย่สั้นปีที่สองเรียนอาคณะวิทยาศาสตร์แล้วกะเอ้ยมาจากแข่งไซส์สณ์เดอร์อันนี้คนนี้ก็คือเป็นนักเวทอร์ เป็นนักยูทูบเบอร์ที่โด่งดังมีคนติดตาม123,000คนและตอนนี้ได้รับโล้เงินเรียบร้อยแล้วนะขอเสียงตบมือให้ใกล้คะแนนโดยสนับสนุนเอ้ยซื้ออ่าอัพเฟย์ด้วยโดยเอ้ยอยู่นครหลังประกันอ่าเฮียดิโมตอลอฟีสาำอ่าตอนนี้ไส้พีเงิน คนนี้เนาะันนี้เป็นคนที่เกีงภาษาจีนที่สแล้วกันสอนนักศึกษาดูประเทศไทยด้วยกันเนาะทีเกียง mm ินิา Can nah. ิ o u l d you please introduce yourself in Chinese? ทุะท okay. ่านสวัสคอังเย์นาะเอ่อข开心你们的，你们对我的很好的，谢谢。谢谢。โอเคเราจะเป็นสั่งพระก่อนเอาพระต่างนน้นก่อน ส่วนตอนนี้เดี๋ยวจะเอาไมครโฟนให้โอเคพี่บารัดเออสบายดีเม่หง